เอ่อ เทคสอง เอ่อ หายยัง โอเค หายแหลกแล้วไอ้เหี้ย แหลกจริงๆ เกมอะไรวะเนี่ย ไม่นะ เก้าเจ็ดศูนย์ของฉัน อ้าว อ่า โอเค หายยังวะเนี่ยเหี้ย เออกระตุก กระตุก ไอ้เหี้ย กระตุก โอ้ หน้านี้ หน้านี้ what the fuck หน้านี้ หน้านี้ ไปแล้ว ไปแล้วเหี้ยไม่อยู่แล้ว เสียงตีนเพื่อนเนี่ยวะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยแล้ววะ เอ้าชนะเฉย ไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยกูเข้ามากลางเกมด้วยเหี้ยแค่ What the fuck ผู้สังหารมากสุด What the fuck กูเพิ่งเข้ามาเดี๋ยว
아, 어렵네.
What the hell
저 라, 레벨 삼백짜리.
เอาละเรามาต่อกันดีกว่า อ๋อไอ้เหี้ยแหลกแหลกยังไม่หายแหลกยังไม่หาย ยังไม่หายอีกยังไม่หายอีก เช็คเช็คปุ๊บมานะ ปุ๊บมา เรามาดูดีกว่าเกมนี้เก้าเจ็ดศูนย์จะไหวหรือเปล่า ไม่ไหวบอกไหว ไม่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  ตัวนี้มันเถื่อนเกิน ฉันเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ โอ้ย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 ไอ้เหี้ย กระตุกเหี้ยอะไรนักหนาวะ โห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  ใส่ดีใส่ดีเร็วดิ อืม เพื่อนข้างหลัง ใช่ไหมว่าตายยัง ปืนเหี้ยดีชิบหายเนี่ย เย็ดแม่ โอ้เกาะ ตีบวก เออ เอา เอา นี่ก็ได้ เฮ้ยนี่กูอยู่คลาสไหนเนี่ย คลาส Rifleman ทำไมมีอันนี้ด้วยวะ เครื่องยิงระเบิด อ้าวนี่ก็สวยดิ นี่ก็สวยดิ โอ้เหี้ยวะเนี่ย What the fuck
I'm reloading! Give me cover!
เอ้า What กูไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตายกูเหี้ย เอ้า แล้วบอกเครื่องยิงลูกระเบิดวะ เครื่องยิงแก๊สนี่หว่าไอ้สัตว์ ไม่ใช่แก๊สระเบิดควัน ใช่ไหมเนี่ย เครื่องยิงเหี้ยวะเนี่ย ไม่ใช่ลูกระเบิดนี่มัน นี่มันลูกซองไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วสไนก็มี อ้าว หมอบหมอบ ใจใครผ่านตัวนี้ไปไม่ได้ เชี่ยกูโดนต้ม มาดีพวกมึงอ่ะ อืมกูรู้กูรู้ อะไรแบบ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเรา ได้บีไปได้ไงเนี่ย Fuck ไอ้เหี้ย เยอะเลยวะ <coughs> โชคดีนะเพื่อน ละ เบิดกัน เจอกับดันอะไรเนี่ย อะไรกูวะ ก็จะมีเพิ่งเริ่มเกมก็จะมีคนตายกันซะแล้ว อะไรกัน เริ่มเกมก็จะมีคนตายกันซะแล้วครับทุกคน
Going in!
แตก
We are capturing Charlie!
อยู่ตรงนี้ด้วย มุมน่าจะดี สองเห็นไหมวะ ชนะเฉย what the fuck โอ้
Get ready to move!
Get ready to move. อืม ตายเลย โอ้ บาเลต
All right, let's go!
ไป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 
Let's go!
จู่ก็จะมีคนตายจู่ๆที่นี่ก็จะมีคนตาย
Hey, I'm throwing a grenade!
ผมว่าคงไม่ติด
Throwing smoke grenade!
อร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลย
I'm on Charlie!
ที่เดิมอยู่ที่เดิม
Ah, shit! Ah, hold on! Hold on! Wait, wait! I'm loading!
โอ้ กูหลอนมาเนี่ย ยืนขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวา เฮียเสียวว่ะตัวนี้
I'm loading up!
โย่ อ่า very good very good โอเค